โฟร์จะ offer อะไรให้เขาบ้างสี่ข้อเลยที่ทำให้ทุกคนเนี่ยพร้อมจะ
เออ
ฉีกสัญญาแม่ลูกอะไรอย่างนี้เลยเออเอาอย่างนั้นเลยดีกว่า
ฉีกสัญญาแม่ลูก
ฉีกสัญญาแม่ลูกเลยเอาสี่ข้อ
อ่า
เออ
สวัสดีครับสำหรับแม่ๆนะครับ ที่มองเห็นผมเป็นลูกนะครับ ผมก็ยังอยากเป็นลูกอยู่นะครับผมไม่อยากกำพร้าแม่นะครับ
<laughs>
แต่ว่า พูดถึง เขาเรียกว่าอะไรนะลูกสะใภ้ในอนาคตของแม่ๆแล้วกันนะครับ ลูกสะใภ้นะ <laughs> เลย ผมเนี่ยเป็นคนอันเนี้ยผมขับรถเป็น ผมขับรถเป็น
เป็นขับรถเป็นเราเป็นคนขับรถให้คุณได้
ผมสามารถเป็นคนขับรถให้คุณได้ครับถ้าผม
เป็นโชเฟอร์แล้ว
ชอบใครเดี๋ยวผมจะขับรถไปส่ง
เออ
ไปรับไปส่งเสมอ
เป็นโชเฟอร์ส่วนตัวให้ได้แน่นอน
ใช่ครับ
นี้ข้อแรกข้อที่สองครับ
ข้อที่สองเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ take care ครับ
เป็นคน take care
ใช่ผมว่าผม take care ไม่เป็นสองรองใครนะครับ
อ
คือสมมุติตัวผมเนี่ยจะทำงาน
ืม ครับ
แต่24ชั่วโมงผมเนี่ยมีให้เขาก็คือ24ชั่วโมงในหัวเนี่ยของผมเนี่ยก็คือเขาเลยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอ้โห
อาจจะไม่มีเวลาให้แต่ว่ามีเวลาในใจให้อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ในใจแน่นอนตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวคือถ้าเกิดวันหนึงมี30ชั่วโมงก็อยู่ไปเลย30ชั่วโมง
ใช่ครับ <laughs> ครับ
เน้นๆนะฮะ
ครับผม
<laughs> อ่ะ ข้อต่อไปข้อที่3นะฮะ
ครับข้อที่สาม ผมชอบตามใจครับ
ชอบตามใจ
ใช่ครับผมไป
คือเธออยากได้อะไรหาให้หมดเอาให้หมด
หาได้หมดครับเธออยากได้อะไรเดี๋ยวเราเปย์ให้เธออยากได้อะไรเดี๋ยวเราจัดให้
อ่าเป็นสายเปย์ว่างั้น
สายตามใจสายเปย์แบบ
สายตามใจสายตามใจโอ้ยอ่ะข้อสุดท้ายข้อ4ครับ
ใช่ <coughs> ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมเตรียมมาจากบ้านเลย
อ๋อเหรอเอออย่างงี้พี่คาดหวังแล้วนะอันนี้
จริงครับ อันนี้ผมเตรียมมาจากบ้านเลย
อ่าโอเคได้
<coughs> คืออยู่กับผมเนี่ยไม่มีอด แต่ถ้าข้าวหมดอะกินเราได้นะนี่
โอ้ยโอ้โห ปรบมือให้เลยบอล โอ้โห